สวัสดีครับพี่ๆครับ สวัสดีครับ ปั๊มน้ำเพิ่งลงตู้มานะครับ โอ้โห สภาพนี้นะครับ ผมว่าไม่ไม่คิดมากแล้วนะ ไม่คิดมากแล้ว ไม่คิดมากแล้ว ยี่สิบห้าซีซี นะครับ ยี่สิบห้าซีซี นี่ ไม่มีตำหนิเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย ใส่น้ำมันอย่างเดียวเมื่อกี้ เอ่อ พี่ดึงสตาร์ทให้หน่อย ดูเชือกนะครับ เอา สามพันห้าร้อย ลมส่งนะครับ ดูดิ โอ้โห ปั๊มเขาออกหนึ่งนิ้วนะครับ บี พี สองห้าสอง เอ มารุยาม่า อะไรเยอะด้วยตัวนี้ ครับ นี่ โอ้โห ทิ้งมาทำไมก่อน เขาทิ้งมาทำไม โอ้โห ได้แต่โอ้โหแหละ เขาทิ้งมาทำไมวะเนี่ย <laughs> สามพันห้าร้อยลมส่งครับ สภาพดี เอ่อ ราคาประหยัดไปเกินครึ่งอ่ะ เกินครึ่ง เวลาซื้อใหม่นะ นะครับ ปั๊มกระติกหนึ่งนิ้วครับ หนึ่งร้อยสิบห้า ลิตรต่อนาที อืม มารุยาม่า ยี่สิบห้า ซีซี นะครับ โอ้โห ช้าไม่ได้แล้ว มีตัวเดียว ได้สภาพนี้มาตัวเดียวเองนะครับ อ่า ลองดูเผื่อใครมองหาเป็นโครงปิด โครงปิดก็คือตัวนี้มันจะมีลิ้นให้ ทางเข้าอยู่ตรงนี้ ทางเข้าอยู่ตรงนี้ เอ๊ะ เรามีอะแดปเตอร์นี่ ในตู้ เดี๋ยวเราแถมให้ลูกค้าไปดีกว่า มันจะมีอะแดปเตอร์ต่อสายอยู่นะครับ เดี๋ยวผมแถมไปให้นะ อ่า เป็นอะแดปเตอร์พลาสติก อ่ะ หมุนใส่ หมุนใส่เลย เอานี่เป็น อ่า นี่นะครับ อันนี้แถมให้นะ
ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้ก็ใส่ไป
ใส่ปะ
ใส่เลย หมุนใส่ให้ นี่นะครับ ไปใส่สวมสายยางได้เลยนะครับ สายยางใส่ตรงนี้แล้วก็รัดเลย ตอนนี้ก็ใส่สายยางเอา อ่ะ สวย สวยกว่านี้ไม่มีแล้ว กรอก กรอก กรอกน้ำใส่ตรงนี้นะครับ พี่ให้เต็มโข่งเนี่ยนะครับ กรอกให้เต็มโข่งแล้วก็ปิด ตัวล่างนี่ก็คือคายน้ำทิ้งนะครับ มารุยาม่าครับ สภาพใหม่มาก มือสองจากญี่ปุ่น ทิ้งมาทำไมไม่รู้ เผื่อใครมองหาสภาพอย่างนี้นะ ผมว่าทุกคนก็ต้องมองแหละ ผมเองยังมองเลยเนี่ย เนี่ยถ้าไม่มีใครซื้อจะเก็บไว้ที่ร้านนี่แหละ เหมือนใหม่เลย เนาะ ใหม่นะ ผมว่านะ โอเคครับ สวัสดีครับ